วันนี้ก็มาอัปเดตอาการน้องสีหมอกนะคะ มันอิจฉา ลูกอิจฉา สีหมอกก็ ไม่อย่ายุ่งหลาแต่อย่ายุ่งหลาแต่ ดวงตาคือยังแย่อยู่นะคะ ก็คือเหมือนที่หมอบอกอะคือต้องใช้เวลาเนาะในการรักษาดวงตาเนี่ย แต่น้องกินอาหารได้มากขึ้นนะคะ ก็คือมีเรี่ยวมีแรงมากขึ้นไม่เหมือนวันสองวันแรกที่ว่า หลวงเทพเอามาส่งอะค่ะ วันสองวันแรกนี่คือเดินก็จะล้ม เดินไปหน้าสองถอยหลังสามอะ แต่นี่หลังจากที่ไปหาหมอมากินอาหารได้มากขึ้น ดูมีแรงขึ้น ไม่บอบแบบนักแรงอะค่ะ เออเดี๋ยวคอยออกก่อนแม่ทู่บ้านก่อนคอยออกก่อน คุณชายสลิดกับคุณชายด้วง ดูเส้นไหนดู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  เดี๋ยวอ้อยเพิ่งใส่ยาให้นะคะ ใส่ยาแล้วก็เช็ดตา เช็ดแรงก็ไม่ได้ ก็ดูอาการกันต่อไปนะคะ สัก อีกสักสามสี่วันสามวันสามวัน เพราะว่าผ่านมาสองวันละ อีกสามวัน ก็ครบห้าวัน แล้วก็พากลับไปให้หมอดูอาการอีกทีหนึ่งก็หวังว่าคงไม่ติดเชื้อในปอดอะเนาะ ช่วยมาแล้วก็อยากให้เขาได้ไปต่อเนาะ ถึงนี่ไอ้ไรนักหน้านี่นี่ไอ้ไรไอ้ไรปั่นปรือปั่นปรือนี่ฮะ อะไร หืม หืม หืมหืมมันเหมือนี่อยู่มันเหมือได้นี่ มัน อืมตีร้อยมือนี้ตีร้อยมือเลยนี่ อืมอืมอืม อืม อืมไป อืมอืมดูมันจะ ตีมันลอยมือนี่ ก็จะมา ขอความเมตตาให้บุญรอดด้วยนะคะ คือวันนี้ ตั้งใจเต็มที่แล้วว่าจะไปรับไอ้รอดกลับเพราะวันนี้วันที่สิบสี่แล้ว เพราะถ้าอยู่ต่ออ่ะเดี๋ยวยอดค่ารักษามันจะเพิ่มขึ้น เมื่อวานนี้คุยกับฝ่ายการเงิน เขาก็บอกว่าให้เพิ่มอีกประมาณ สี่พัน ให้เตรียมเงินไปอะนะคะ อ้อยก็ลงไปเมื่อวานนี้ แล้วก็เมื่อเช้านี้มีคุณแม่ ท่านหนึ่งโอนมาช่วยแล้ว สองพัน ก็ยังขาดอยู่อีก สองพัน แล้วก็ อ้อยก็ต้องขอความอนุเคราะห์ในเรื่องค่ารถที่จะไปรับน้องด้วยนะคะ ค่ารถที่จะไปรับน้องเนี่ย ทุกครั้งก็พันห้านั่นแหละค่ะ ก็ใส่น้ำมันรถพันหนึ่งแล้วก็เขาขอค่าแรงห้าร้อยก็เป็นพันห้าก็เท่ากับว่าตอนนี้ยังมียอดที่ขาดอยู่อีก ทั้งหมดก็ สามพันห้าร้อย บาทอะค่ะ ขอความอนุเคราะห์ด้วยนะคะทุกท่าน อ้อยจะได้ไปรับไอ้บุญรอดกลับมา เพราะว่ายิ่งอยู่ต่อเดี๋ยวยอดค่ารักษามันก็จะยิ่งขึ้นมากกว่านี้ แล้วจะเอาเงินที่ไหน นี่ขนาดแค่นี้ก็ มึนตึบไปแล้ว อะไรพี่เสือ พี่เสือ พี่เสือ ออกก่อนแต่ออกก่อนถามแม่ คุยธุระอยู่ คุยธุระอยู่ ค่อยเล่น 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 ไปเล่นกับไอ้พวกนู้นก่อนไป ดูมันอิจฉา มันอิจฉา เอานอนลงนอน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  อืออืออือ อือ ถีบหัวส่งก็เรียก <laughs> เขาเรียกถีบหัวส่งไง อ้อยเอาออกมาป้อนยามาเช็ดตัวค่ะ ก็เดี๋ยวค่อยกลับ ก้อยเอาน้องกลับเข้าไปในกรงนะคะ ก็ขอความ อนุเคราะห์ให้กับบุญรอดด้วยนะคะ อ้อยกะว่าวันนี้ถ้าได้งบครบในทั้งเรื่องค่า ยาค่าอาหารแล้วก็ค่ารถน่ะ ก็จะไปรับเจ้าบุญรอดช่วงบ่ายนี้เลยอะค่ะ เพราะว่าคุยกับพี่เขาไว้แล้ว ในจังหวะพี่เขาว่างพอดีก็ จะได้รีบไปรับน้องมา ขอความอนุเคราะห์จากทุกท่านด้วยนะคะ เฮ้ยเหนื่อย เหนื่อยแต่ละเคสกว่าจะผ่านไปแต่ละ ตัว ไหนเป็นอะไรแม่อะไรที่ใส่ละ หืม ให้ทางทองเดิน ก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ ที่ให้ความเมตตาให้กำลังใจเจ้าบุญรอดนะคะไหนไอ้ได้ครบแหละที่ไรที่ขั้นจังเหมือเพิ่งอาบน้ำนี่ใจไหนไหนแม่แหละก่อนเร็ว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 ไหนแหละที่ใจเหมือนไม่เห็นอะไรนี่ ไม่ติดถูกมึงแล้วแต่เดี๋ยวเดี๋ยวตะเดี๋ยวตะ ปั๊มมีเล่นไปเทเม็ดนี่ทำใจอะไรนี่ ไหนแม่แหละ น้ำก็อาบแล้วมึงขั้นไหนได้หล่ะล่ะหึใจมีอะไรนี่เบอร์ฮะ